สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัว Path Trial นะ ก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ โดยที่ตัวรายละเอียดของตัว Path Trial ก็จะมีดังนี้นะ Path Trial จะมีทั้งหมด เก้า Chapter ความยากจะเพิ่มขึ้นตามลำดับ ต่อมาก็จะมี Comprehension Goal ก็คือแต่ละ Chapter จะมี สาม Comprehension Objective เมื่อทำ Objective เหล่านี้สำเร็จจะได้รับรางวัลที่สอดคล้องกัน ต่อมานะครับตัว Challenge Rule ก็คือทุกวันจันทร์เวลาตีสี่จะได้รับโควต้าในการเข้า Path Trial ห้า ครั้งนะ สามารถใช้ได้ร่วมกันทุก sect ก็คือทุกสายนั่นเอง การผ่าน chapter ที่ยังไม่เคยเคลียร์มาก่อนจะหักจำนวนครั้งที่เข้า การเข้าเล่น chapter ที่เคยเคลียร์แล้วจะไม่หักจำนวนครั้ง ต่อมานะครับเป็นตัว Reward Rule เมื่อผ่าน Path Trial ของแต่ละ chapter เป็นครั้งแรก จะได้รับรางวัลการผ่านครั้งแรก รางวัลนี้ไม่สามารถรับซ้ำได้ แม้จะมีการรีเซ็ตของ Path Trial แล้วสำหรับทุก Objective ที่ทำสำเร็จจะได้รับ Uncut Jade สิบ ชิ้นและ หนึ่ง ดาวสำหรับหน้ารางวัลดาว ในส่วนนี้สามารถทำซ้ำได้ทุกครั้งที่มีการรีเซ็ต เมื่อจำนวนดาวถึงระดับที่กำหนดจะสามารถรับ Star Reward ได้ แต่เมื่อ Path Trial ถูกรีเซ็ตรางวัลดาวจะถูกรีเซ็ตเช่นกัน Uncut Jade ใช้แลกของในร้าน Path Trial มีเพดานการได้รับต่อ path สูงสุด หกร้อย ชิ้น เมื่อทำ Objective ครบทุกข้อของ Chapter ใด Chapter หนึ่ง จะได้รับ Badge หรือตราสัญลักษณ์ และ title แบบจำกัดเวลา หากมีการรีเซ็ต Path Trial ต้องกลับมาทำใหม่อีกครั้ง ต่อมานะครับจะเป็นอีเวนต์ในส่วนของแต่ละสายที่ต้องเจอต่างกันนะครับ เริ่มแรกที่ตัว Bell Strike Splendor ทุก ยี่สิบ วินาที พระพุทธรูปในสนามจะปล่อยพลังฉีที่ไม่สามารถปัดป้องได้แบบสุ่ม สร้างความเสียหายสูงมากกับเป้าหมายทั้งหมด damage ขึ้นตามสถานะผู้เล่น ความเสียหายจะลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูที่มีโล่ฉี และจะทำให้ศัตรูที่ไม่มีฉีเหลืออยู่ติดสถานะ Immobilize สาม วินาที Bell Strike Umbra เงาปีศาจภายในจะไล่ตามผู้เล่นตลอดเวลา เมื่ออยู่ใกล้ผู้เล่นจะได้รับ damage สะท้อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่โจมตี เมื่อเงาสะสม Bleed ครบ ยี่สิบ stack จะสลายตัว ทำให้ศัตรูทั้งหมดได้รับ damage เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นาน แปด วินาที ระหว่างนั้นการโจมตีของผู้เล่นจะดูด เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Bamboo Cut Wind เมื่อบอสหรือศัตรูติด Hit Stun จะได้รับโล่ป้องกัน damage สิบห้า stack เอฟเฟกต์นี้เกิดได้ทุก สามสิบ วินาที เมื่อทำลายโล่จะเรียกสายฟ้าลงมา ทำให้ศัตรูติด Immobilize หนึ่งจุดห้า วินาที และเพิ่ม damage เอช พี ที่ได้รับขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นาน ยี่สิบ วินาที Silk by Jade ศัตรูตัวใดก็ตามที่ถูกลอยขึ้นอากาศหรือถูก Immobilize จะถูกสายฟ้าฟาดซ้ำภายหลัง ทำให้ Immobilize เพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า วินาที cooldown effect สี่ วินาที Silk by Jade Deluge เพื่อนเก่าจะมาช่วยในการต่อสู้แต่จะมีเมฆสายฟ้าเกิดขึ้น สร้าง damage ซ้ำหลายครั้งแก่พันธมิตรทุก สามสิบ วินาที อย่าลืมรักษาเพื่อนร่วมทีม อันสุดท้าย Stone Split Might ทุก ยี่สิบ วินาทีจะมีการโจมตีถล่มสนาม สร้าง damage มหาศาลแก่ทุก unit ในพื้นที่ damage ขึ้นตามค่าสถานะของผู้เล่น damage จะลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูที่มีโล่ ส่วนต่อมานะครับเป็นของรางวัลที่น่าสนใจก็มาดูตรงนี้นะ อันนี้เป็นของรางวัลที่เราเก็บสะสมดาวให้มันเป็นเหมือน progress มันก็จะได้หยกกับตัววิชากำลังภายในนะ อันนี้เป็นฉายา เอ้ย อันนี้เป็นตัว badge นะ เป็นตัวตาสัญลักษณ์ใช่ไหม แล้วก็ฉายา Enlightened One ก็คือผู้รู้แจ้งวะ ที่น่าสนใจจริงๆผมว่าเป็นตัวนี้นะ ตัว First Clear เนี่ย เพราะว่าจากที่ดูอันนี้ของผมเล่นไปแล้วใช่ไหมมันกินไปหน่อยหนึ่ง ที่น่าสนใจมันจะเป็นเหมือนวิชาของตัวอาวุธ ของสายนั้นๆนะ ทั้งสองตัวอย่างละสิบเล่มนะ แล้วก็มีหยกห้าร้อย คือก็ก็ถือว่าได้เยอะนะ ได้หยกห้าร้อยกับได้วิชาของทั้งสองวุธอย่างละสิบอะผมว่าก็โอเคนะ ก็ไม่น่ามีแล้วล่ะสำหรับตัว Path Trial นะ ที่น่าสนใจอีกอย่างก็ ก็คือ attempt มันจะได้สัปดาห์ละห้าใช่ไหม ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยมันสะสมได้ยี่สิบนะ ยี่สิบ unusual attempt เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากที่เข้ากิจกรรมมันจบมันจะรีเซ็ตเหลือแค่ห้าครั้งนั่นเองนะ ในส่วนของตัวของรางวัลแรกอ่ะ คือผมว่ามันยังมาไม่หมดนะ เพราะเราคลิกดูเนี่ย ตรงไทปิงเนี่ย มันมีของรางวัลมันจะมีเสื้อกับผ้าคลุมนะ เออ Flame of War เนี่ย ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่ปรากฏว่าพอเราคลิกเข้าไปดูใช่ไหมมันยังไม่มานะ เออ นี่เป็นของรางวัลที่เราได้ตัว อ่า Uncut Jade เอามาแลกใช่ไหมล่ะ แต่ทีเนี้ยมัน อย่างที่ผมบอกคือตัวเสื้อกับผ้าคลุมเนี่ยมันยังไม่มานะครับ ราคาแม่งก็ไม่บอกด้วย <laughs> เออ คือในอนาคตมันจะมีนะ น่าจะเป็นแบบนั้น เพราะว่า มันมีให้เช็คดูแต่เรายังไม่เห็น ส่วนนี้เป็นของรางวัลที่เราใช้ Uncut Jade แรก ถ้าถ้าผมแนะนำก็ซื้อตำราก่อนเลยแล้วกันนะ ตำรากับพวกนี้จะไม่ต้องไปฟาร์มปวดหัวนะ เหลือๆค่อยมาซื้อพวกนี้ทีหลัง ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ไปทำกันนะ ผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งในกลไกการพัฒนาตัวละครนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ